อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Muslimin. Today we are going to study Unit three, Lesson one. วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ unit ที่สามนะครับ unit ที่สามเนี่ยก็จะเป็นหน้าเจ็ดสิบถึงหน้าเจ็ดสิบสองนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับครูมีภาพนะครับให้นักเรียนดูนะครับอ่านักเรียนดูภาพนี้แล้วเป็นภาพอะไรครับอ่านั่นคือภาพดินสอสีนั่นเองนะครับอ่าใช่แล้วครับนักเรียนวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนนะครับเกี่ยวกับสีนะครับสีภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า colors colors นะครับแปลว่าสีต่างๆนะครับอ่าซึ่งในเนื้อหานะครับในหนังสือวันนี้วันนี้ก็จะเป็นหน้าเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ unit ที่สามนะครับจะเป็นเรื่อง colors นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่าข้างบนนะครับก็จะมีสีนะครับให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับสี่ตัวด้วยกันนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะเปิดซาวก่อนนะครับ
Unit three, Colors. Track thirteen. First try.
Number one. Listen and say. Red, blue, green, yellow.
นะครับสี่สีด้วยกันนะครับสีแรกนะครับสีแดงก็คือ red red สีน้ำเงินคือ blue blue สีเขียวนะครับก็คือ green green แล้วก็สุดท้ายนะครับสีเหลืองนะครับก็คือ yellow yellow นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ red blue green yellow อ่านักเรียนอ่านตามครูนะครับสีแดงนะครับก็คือ red อ่ะต่อไปนะครับสีฟ้านะครับก็คือ blue สีเขียวนะครับก็คือ green และสุดท้ายนะครับสีเหลืองก็คือ yellow อ่ะทีนี้เราจะมาฝึกนะครับ
Unit three.
อันนี้นะครับ practice นะครับก็คือฝึกนะครับอ่าสีที่นักเรียนเห็นนะครับก็คือสีแดงนะครับภาษาอังกฤษคือ Red red ต่อไป สีเขียวนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ green green ต่อไปนะครับ สีเหลือง ภาษาอังกฤษก็คือ yellow yellow และสุดท้ายนะครับ นี่สีฟ้านะครับก็คือทำไมนะครับ มันค้างอ่ะสีฟ้านะครับก็คือ blue blue นะครับอ่ะต่อไปอ่ะต่อไปนะครับอ่าข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมาบอกสีนะครับของสิ่งต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังซาวก่อนนะครับ
A yellow cup. A red umbrella. A green tree. A blue van.
เริ่มตั้งแต่อันแรกนะครับ อันแรกนักเรียนอ่านตามครูครับ อันแรกคือ a yellow cup a yellow cup ก็คือถ้วยสีเหลืองนะครับอ่าภาพที่สองคือ a red umbrella อีกรอบนะครับ a red umbrella อ่าก็คือร่มสีแดง ต่อไปนะครับ ภาพที่สามคือ a green tree a green tree อ่า green tree นะครับก็คือต้นไม้สีเขียวนะครับ ต่อไปภาพสุดท้ายคือ a blue van อีกรอบนะครับนักเรียน a blue van อ่าก็คือรถตู้สีฟ้านะครับ หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้นะครับ
A yellow cup.
อ่ะต่อไปนะครับให้นักเรียนดูหน้า เจ็ดสิบสอง นะครับ หน้า เจ็ดสิบสองอ่าหน้า เจ็ดสิบสอง นะครับก็คือ practice in pairs นะครับก็คือให้จับคู่กันฝึกสนทนานะครับ ตรงนี้เนี่ยนักเรียนจับคู่กับผู้ปกครองนักเรียนก็ได้นะครับ คุณพ่อหรือว่าคุณแม่นักเรียนก็ได้นะครับ ฝึกพูดฝึกถามแล้วก็ฝึกตอบนะครับอ่าคำถามนะครับก็คือ what's number one what's number one ก็คือเนี่ยหมายเลขหนึ่งเนี่ยคืออะไรนะครับคนตอบก็คือตอบว่า a green tree a green tree ก็คือต้นไม้สีเขียวนะครับเวลาตอบนะครับก็คือ ถ้ามีอันเดียวนะครับก็ใส่ a ก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็ตามด้วยสีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือคำนามนะครับ หรือว่าสิ่งของสิ่งนั้นนะครับก็คืออะไรนะครับคำคำว่า a นะครับ สีแล้วก็สิ่งของนะครับให้เรียงตามนี้เลยนะครับ ดังนั้นคำถาม what is what's number one นะครับ หมายเลขหนึ่งคืออะไรนะครับ a green tree นะครับตอบ a green tree นะครับอลองให้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ของเรานะครับ ถามนะครับ what's number two what's number three what's number four what's number five what's number six นะครับถามทีละข้อนะครับแล้วก็ตอบอ่าเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันนะครับ practice together อ่าครูชี้นะครับที่หมายเลขสองครับอ่าถาม what's number two คำตอบนะครับก็คือ a red apple a red apple ก็คือแอปเปิลสีแดงนั่นเอง ต่อไปนะครับ What's number three What's number three ภาพที่สามคืออะไรคำตอบก็คือ a blue van a blue van นะครับรถตู้สีน้ำเงินนะครับ ต่อไป What's number four What's number four หมายเลขสี่คืออะไรอ่ะคำตอบก็คือ a red umbrella a red umbrella ก็คือร่มสีแดงนั่นเองครับ ต่อไป What's number five What's number five หมายเลขห้าคืออะไรครับคำตอบก็คือ a green bird a green bird ก็คือนกสีเขียวนะครับ The last one สุดท้ายนะครับ What's number six What's number six หมายเลขหกคืออะไรคำตอบนะครับก็คือ a yellow duck a yellow duck นะครับก็คือเป็ดสีเหลืองนั่นเองครับอ่านักเรียนลองจับคู่แล้วก็ลองฝึกดูนะครับอ่าถามแล้วก็ตอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอ่า see you again unit three lesson two นะครับเจอกันใหม่นะครับใน lesson ที่สองนะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.